ชีวิตล่าสุดของรัชนกแสงชูโตค่ะ เรียกได้ว่าหากย้อนกลับไปหลายคนคงจะรู้จักคุณนกรัชนกนะคะ ที่มีผลงานมาแล้วมากถึงกว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ผลงานที่มีชื่อเสียงก็ไม่ว่าจะเป็น เปลือก วนิดา สายลัก สายสวาท ตุ๊กตาเริงระบำ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เมื่อสองปีก่อนเองคุณนกหวงคืนวงการอีกครั้งนะคะ ด้วยการรับงานแสดงละครเรื่องทอฝันกับมาวินนั่นเองค่ะ กระทั่งปีนี้คุณนกมีละครให้ชมอีกครั้งคือภารกิจลิขิตหัวใจของคุณอ้อมพิยดาออกอากาศทางช่องวันค่ะ ล่าสุดเจอคุณนกก็เปิดเผยถึงชีวิตเธอคนนี้ โดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าที่ตัดสินใจกลับมารับงานละครอีกครั้งถามว่าตัดสินใจนานไหมไม่นานนะ พอดีว่าช่วงนี้บุตรโตแล้วด้วยที่ไม่ได้เล่นละคร อย่างแรกเราเองก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กองละคร อีกอย่างคือมีความกังวลเรื่องบุตร กลัวว่าจะไม่มีคนดูแล เวลาที่เราเล่นละคร เราก็จะให้คิวทางฝั่งละครเต็มๆเลย แต่ตอนนี้บุตรโตแล้ว คนโตอายุ สิบห้า คนเล็กอายุ สิบเอ็ด ตอนนี้เหมือนว่าปล่อยได้แล้ว ซึ่งเราเองก็ทำงานสัก สี่ วันใน หนึ่ง สัปดาห์ มันไม่ได้ว่าเป็นข้อตกลงของที่บ้านหรอกนะ เราตัดสินใจเอง เพราะสามีของเราเนี่ยเขาทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เรียกได้ว่าหน้าที่หลักก็คือการเป็นคุณแม่ full time เลย ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกลับมารับงานละครแล้วคงจะได้เห็นผลงานของเธอ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดมากๆเลยล่ะค่ะ